ขอกราบสวัสดีครับบรรดาท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับวันนี้ผมได้นำเอาพระ สมเด็จวัดระฆังนะครับ สมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่จอมจักรพรรดินะครับจอมจักรพรรดิ ผู้แกะพิมพ์นะครับผู้แกะพิมพ์คือหลวงสิทธิการนะครับหลวงสิทธิการ คนผู้แกะพิมพ์มาสวยงดงามนะครับพิมพ์นี้งดงามนะครับเส้นหวายใหญ่นะครับเส้นไหน หวายใหญ่ครับอ้วนใหญ่ลึกคม และพระองค์นี้นะครับเนื้อหามวลสารนี่ชัดเจนเลยครับเห็นมวลสารเห็นเหล็กไหล งดงามจริงๆนะครับดู เนื้อหาสาระขององค์พระนะครับเนื้อหาสาระจะเห็นมวลสาร ครับดูด้านข้างนะครับดูด้านข้างนะครับเนื้อแน่นหนึกนิ่มสวยงามนะครับก็รู้สึกว่าจะแก่น้ำว่านนะครับแก่น้ำว่านแก่น้ำว่านคือเป็นจะเป็น ทีแรกลง เขาเรียกว่าลงรักน้ำเกี้ยงไว้นะครับผมได้ทำการล้างออกก็เลยเห็นพระเห็นเหล็กไหลนะครับเห็นเหล็กไหลโผล่ดำๆงอกๆขาวๆเห็นว่าดำๆเห็นมวลสารอย่างชัดเจนเลยนะครับ องค์นี้เป็นพิมพ์จอมจักรพรรดินะครับที่งดงามที่สุดเลยด้านหลังนะครับนี่ดูด้านหลังดูมวลสารนะครับดูความเก่า เนื้อแน่นหนึกนะครับ เหลืองสวยงามนะครับเหลืองสวยงามเป็นจอมจักรพรรดิพิมพ์จอมจักรพรรดิที่งดงามจริงๆองค์หนึ่งนะครับหาดูได้ยากมากครับดูผมค้นหามีไม่กี่เจ้านะครับในประเทศไทยที่เขาเก็บไว้ในพิพิธภัณฑ์ก็มีนะครับแต่ผมมีอีกสององค์ผมยังไม่ได้นำมาลงครับองค์นี้ องค์ที่ผมนำมาลงอยู่นี้เห็นขณะนี้นะครับ ผมใช้มาหลายปีแล้วครับหลายปีแล้วองค์นี้นะครับส่วนมากบล็อกนี้พิมพ์นี้ไม่ค่อยเห็นนะจอมจักรพรรดิดูสังฆาตินะครับงดงามดู รักนะครับรักน้ำเกี้ยงนะครับรักน้ำไม่ใช่รักน้ำเกี้ยงไอเขาเรียกว่า ว่านนะ น้ำว่านนะจะ ผสมอยู่ในมวลพระเห็นชัดเจนนะครับ เห็นชัดเจนเลย ครับดูครับความงดงามขององค์พระ จาก องค์นี้นะครับเป็นพิมพ์ จอมจักรพรรดินะครับพิมพ์ใหญ่นะเกศทะลุซุ้มจอมจักรพรรดินะฮะจอมจักรพรรดิพระราคาที่เขาเล่นหลัก เล่นหากันราคาสูงมากครับราคาหลายร้อยล้าน หลายร้อยล้านนะครับหลายร้อยล้าน หลักล้านขึ้นไปนะครับองค์นี้ผมลงไว้30 ล้านบาทนะครับราคาเส้นหา ก็หายากนะหาดูหาชมได้ยากจริงๆนะหาดูหาชมได้ยากมีส่วนมากจะไม่ค่อยเห็นกัน ในสายตา ผ่านในสายตาของ คนบุคคลทั่วไปนะครับจะเจอเป็นบางท่านที่เขานำมาลงไว้ ของท่านผู้ใหญ่ สองสามท่านที่ผมเห็นอยู่ครับเนื้อเดียวไอ้พิมพ์เดียวกันนี้นะครับส่วนมากที่ผมเห็นจะลงรักปิดทองเอาไว้นะครับ ลงรัก ปิดทองเอาไว้นะครับที่สององค์ผมยังไม่ได้นำมาลงถ้าท่านใดสนใจนะครับหลังไมค์ได้เลยครับเบอร์โทรศัพท์ขึ้นอยู่ที่หน้าจออยู่ขณะนี้นะครับและฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมแพร่ภาพในช่อง YouTube อาจารย์หม้อทุ่งมหาชัยนะครับในช่อง TikTok และในไลน์ ใน Facebook นะครับนางฟ้ากำมาวัด TikTok นางฟ้ากำมาวัดนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ก็ฝากติดตามด้วยนะครับวันนี้ต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านนะที่ติดตามชมผมตลอดมาเป็นเพื่อนที่ดีมาตลอดนะครับและช่วยให้กำลังใจผมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยกดติดตามด้วยนะครับพระองค์นี้เป็นจอมจักรพรรดิถ้าท่านผู้ชมท่านใดสนใจนะครับและผมจะนำมาลงอีก2องค์วันนี้ก็กราบขอบพระคุณทุกท่าน